สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแอดเจตังนะคะ วันนี้จะมาพา FC ทุกท่านนะคะ เข้าไปไหว้นะคะ ไหนางพญานะคะ แล้วก็จะขอพรเป็นตำลาวนะคะ วันนี้ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปติดตามรับชมนำกันนะคะ ว่ามื้อนี้ตัวเลขของเฮาสิได้ตัวใดนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้อง ตัวเลขนะคะ เกือบแตกสามตัวนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่เฮาขอตำลาวมื้อนั้น มันได้ 648 เลขออกมัน 647 แม่นบ่พี่น้องนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปจุดธูปขอพรกับนางพญานะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ FC นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทางแฟนเพจแฟนช่องนะคะ เจ๊ตังคนผู้ไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ ก็สำหรับตัวเลขนะคะของไหนางพญานะคะ ตัวเลขของเราหลุดไปแค่แต้มเดียวนะคะ ตัวเลขมันออก 647 นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าของเรามัน 648 ผิดแต้มเดียวนะคะ ตำลาวเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาขอกับนางพญาใหม่นะคะ ขอตรงๆเด้อ นางพญา เดี๋ยวแอดจะขอลบอันเก่าออกนะคะ 648 ลบออกเนาะ เดี๋ยวจะขอใหม่ให้กับ FC นะคะ ใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้อง จุดธูปด้วยพี่น้องเด้อนะคะ ผู้ใดเข้ามานะคะ พิมพ์คำว่าสาธุสาธุนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ วันนี้ก็ยังปวดหัวเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม คลื่นไส้เวียนหัวแล้วก็ปวดหัวนะคะ แต่ก็กลัว FC หายนะคะ แล้วก็กลัวไม่มีงานลงนะคะ ก็เลยต้องขอพยายามตั้งสติแล้วก็ขึ้นมาขอแนวทางให้กับ FC เพราะว่าวันนี้นะคะ อยากจะขอนางพญาให้ FC นะมีโชคลาภในวันนี้เนาะ ใครเข้ามาก็ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจ๊ตังขอกับนางพญาขอเป็นตำลาวนะคะสำหรับท่านไหนที่พลาดจากตำไทยแล้วนะคะ ขอให้ตำลาวแตกสามตัวเด้อมานี่ เดี๋ยวขอขยับกล้องก่อนเด้อพี่น้องสักครู่นะคะแอดขยับกล้องแป๊บนึงตอนนี้มันมีสามกล้องนะคะ ทีละกล้องเด้อพี่น้องนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะของไหนางพญาวันนี้นะคะ ก็ขอเป็นตำลาวนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เสียงกับพ่มีนะพี่น้อง วันนี้นะคะ FC ก็โทรมาหานะคะ บอกว่าให้ไปตามตำลาวน้องแอวให้หน่อยนะคะ พอดีว่าเจ๊ตังก็โทรไปหาน้องแอวแล้วนะคะ น้องแอวไม่รับสายเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 16 ตอนเช้านะคะ เจ๊ตังก็ไปอยู่แต่ว่า น้องแอวอาจจะติดธุระหรือเปล่านะคะ ก็ไม่ได้รับสายนะคะ วันที่ 16 แล้วก็ไม่ใช่ <laughs> วันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 เมษาน้องแอวไม่ได้รับสายนะคะ แล้วก็ไปก็ไม่เจอนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เจ๊ตังก็ได้โทรไปหาน้องแอลอยู่นะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ หลังจากที่ FC โทรมาก็ได้โทรไปนะคะ เพิ่งจะหยุดวางสายเมื่อกี้นี่แหละนะคะ แต่ก็ไม่น้องแอลไม่ได้รับสายนะคะ เพราะว่า FC บอกว่าจะอยากจะได้ตัวเลขแนวทางของตำลาวนะคะ ก็เลยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสก็จะติดตามให้นะคะ ส่วนของแม่ตั้นนะคะ วันนี้นะคะแม่ตั้นฝันดีแล้วนะคะท่านผู้ชมเจ๊ตังก็เลยจะไปตามตัวเลขให้กับ FC นะคะสำหรับแม่ตั้น เดี๋ยววันนี้จะไปตามแม่ตั้นแล้วก็แม่ยงให้กับ FC นะคะ เพราะว่าแม่ตั้นนะคะ ก็แม่ตั้นให้นะคะ 785 นะคะ ถ้าตัดเล่นนะคะ มันก็จะเข้าอยู่นะคะ 8778 แล้วก็หลวงตานะคะที่อยู่ในวัดนะคะ ให้มาหางเดียวเนาะสำหรับรัฐบาลไทยอ่ะ 36 แต่ว่าเจ๊ตังไม่ได้ลงนะ เพราะว่าไม่ได้ไปแม่ไม่ได้บอกนะคะ วันสุดท้าย แต่แม่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะคะ เผื่อว่าเราจะติดตามในงวดต่อไปจะเป็นงวดแรกเนาะของรัฐบาลไทยนะคะ ของแม่ตั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะไปติดตามให้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะเจ๊ตังโทรหาแม่ตั้นแม่ตั้นบอกว่ามีตำราฝาก FC ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง FC รอติดตามนะคะ เดี๋ยวจะไปตามให้นะคะ ส่วนของแม่ยงนี่แม่ยงอ่ะไปขายข้าวโพดทางไปปากทางสมเด็จนะคะ ทางไปปากทางสมเด็จแล้วทีนี้เจ๊ตังก็จะไปตามให้ FC อยู่นะคะ ก็ให้ FC รอก่อนนะคะมาแล้ว เลขไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เลขไม่ชัดนะคะท่านผู้ชม มันเหมือนจะเป็นเลข 4หรือเปล่าคะ ตัวแรกมองไม่ชัดนะคะ เป็นเลขอะไรเนาะนี่ ตัวแรกมาแล้ว เดี๋ยวรอดูตัวที่สองนะคะ นั่น ตุ๊กแก 1 2 3 4 5 6 7ตุ๊กแกร้อง7ครั้งค่ะวันนี้ FC นะคะ วันนี้ตุ๊กแกนะคะร้อง7ครั้งนะคะโศกๆเด้อผู้ใดเข้ามาให้โศกให้หมานให้ร่ำให้รวยนะคะ ให้เฮงๆปังๆนะคะตัวแรกเลขอะไรคอมเมนต์หน่อยท่านผู้ชมตัวแรกน่าจะเป็นเลข4นะคะ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลข2ใช่ไหมคะ FC ตัวแรกเลข4นะคะ ตัวที่สองก็น่าจะเป็นเลข2 สวัสดีค่ะ จ้ะ แม่นว่าซั่น แม่นบ่ค่ะ 4224 เนาะ ใช่ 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 เจ๊ตังตาลายพี่น้อง มองบ่ค่อยเห็นนะคะ ตาพร่ามัว ขมับก็ตอดตึ๊บๆ นะคะ เบิ่งโทรศัพท์ก็แฮงปวดตาพี่น้อง ไปไสมาไสลำบากเท่าใด แต่ว่าหากจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันแบบคล้ายๆ กับว่ามันเป็นงานเฮาหั้นนะ เพราะว่าเฮาก็หาโชคลาภฝากเอฟซีซี้แหมพี่น้อง อาหารเสริมหรือว่าหยังไปหาหมอนะคะ กินอาหารเสริมเข้าไปแฮงตามัวพี่น้อง เจ๊ตังกินได้ 2-3 เม็ด หมอให้เอาอาหารเสริมขายให้มื้อนั้น กินไป 2 เม็ด ตามัวแล้วเห็นหุงเลยหยุดกินเลย ตอนนี้ก็ยังบ่แจ้งคัก หาโชเฟอร์มาขับรถให้อยู่เดี๋ยวนี้ หาคนขับรถให้ ปกติจะไปกับลูกนะคะ แต่ว่าลูกก็ยังบ่ทันได้ตื่นอยู่มื้อนี้ เขาให้เจ้าพระยาเคยให้แตกสามตัวลาวไหมคะ อ๋อ ใช่ค่ะ วันนี้จะเป็นตำลาวนะคะ ไหนางพญานะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับองค์นางพญานะคะ เดี๋ยวให้ FC ดูนะคะ สำหรับท่านไหนมีคนที่ เดี๋ยวทีละกล้องเด้อ อันนี้นะคะจะเป็น ใช่ละพี่น้อง นางพญานะคะท่านผู้ชม สำหรับ FC ท่านไหนที่อยากจะบูชาก็สามารถทักแชทแอดไลน์เจ๊ตังมาได้เด้อนะคะ หรือไม่ก็โทรมานะคะ แต่ว่าบางทีเจ๊ตังไม่ได้รับสายท่านผู้ชม พอดีถ่ายคลิปหรือว่าตัดคลิปอาจจะไม่ได้รับสาย ขอโทษ FC มากๆ นะคะ เพราะว่าบางทีมันก็จะติดยากหน่อยเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นองค์นางพญาที่ขอมา อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าแอดเคยประสบความสำเร็จนะคะ แอดก็เลยบูชามานะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากจะบูชาก็ทักได้นะคะ โทรมาได้นะคะ ต้องโทรมานะคะ ไลน์บางทีมันไม่ค่อยเห็นนะคะ เอาคือบ่เห็นชัดแล้ววันนี้พี่น้อง กล้องบ่ชัดบ่ เห็นบ่ชัดนี่ฮะ ชัดๆ เลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นองค์ของนางพญานะคะ สำหรับท่านไหนดวงยังไม่ดี ดวงยังไม่มีนะคะ อยากมีโชคลาภนะคะ บูชาไปแล้วนะคะ ขอพรโชคลาภกับนางพญานะคะ การงานการเงินค้าขายร่ำรวยนะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ เวลาเราไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะ ดวงติดติดขัดขัดๆ นะคะ ก็ขอพรจากท่านนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วของแอดนะคะ ก็เคยประสบความสำเร็จจากนางพญานะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับ FC สำหรับท่านที่อยากจะบูชาเท่านั้นนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ถ้าแตกสามตัวนี้จะโอนเงินไปทำบุญสักหมื่น สาธุค่ะ เคยแตกสามตัวมาแล้วเด้พี่น้อง เคยแตกสามตัวมาแล้วนะคะ เพราะว่าเจ๊ตังเคยขอ เคยแตกสามตัวนี่ แต่สองตัวนี่เข้าบ่อยนะคะ แต่สามตัวก็ประมาณสองสามครั้งประมาณนี้นะคะ ตั้งแต่บูชามา สามตัวก็จะยากหน่อยนะคะ แต่ก็มีอยู่นะคะ 428 นะคะ สำหรับตัวเลขได้มาแล้วนะคะ 428 จ้า ฝาก FC ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ใครไม่ชอบก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพนะคะ ใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็ขอให้ผ่านนะคะ มันเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดฮู้นะคะ ว่าเลขมันจะออกตัวใดนะคะ แต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องมักตัวใด แต่ว่าเฮากะเป็นการเสี่ยงทายนะคะ ว่าเฮาจุดธูปขอเพิ่นจั่งซี้ เฮาบ่มีแนวทางซี้ เฮาก็เลยจุดธูปขอเป็นแนวทางนะคะ บัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงกับโชควาสนาของแต่ละคนเนาะ คืองวดที่ผ่านมาน่ะเกือบแตกสามตัว มันบ่เข้านะคะ แต่ว่าคันผู้ใดมีดวงมีโชค เขาก็อาจจะถืก เพราะว่าเขาซื้อขึ้นซื้อลง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ แล้วก็เฮาก็บางคนก็เบิ่งก็บ่ได้ซื้อ บ่มักจั่งซี้นะ นะคะ อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สาธุ สาธุเด้อ สาธุ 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 วันนี้เจ๊ตังคนภูไทย แล้วก็ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ ขอพรโชคลาภจากไหนางพญา วันนี้ลูกขอพรจากนางพญา ขอให้ตัวเลขของลูกที่จุดธูปวันนี้ ขอให้แตกสามตัว ตัวเลขที่ลูกจุดมานั้นได้ 428 หรือว่า 824 ถ้าตัดเล่นจะได้ 2442 2882 488 4884 ถ้าตัวเลขตัวนี้ออก ถ้าแตกสามตัว ถ้า FC โชคดีจะได้นำน้ำดอกไม้แล้วก็ผลไม้ คำหมากกอกยามาไหว้นางพญาตามสัจจะวาจาที่ลูกให้ไว้ สาธุ สาธุ สาธุ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ